สวัสดีแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปเกี่ยวกับเรื่องราวของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่น่าสนใจในรอบวันกันนะครับก่อนที่ไปข้อมูลกันแบบเต็มครับก็ฝากกันเหมือนเดิมครับเรื่องของ Facebook นะครับช่อง YouTube อีกสองช่องทางนะครับให้กดติดตามรับฟังกันได้ที่ลิงก์ด้านล่างทั้งสามลิงก์นะครับฝากกันด้วยนะครับโอเคมาเริ่มต้นสรุปพูดคุยกันดีกว่านะครับสำหรับเรื่องแรกครับมีกระแสข่าว gossip กันออกมานะครับว่าทางเอริก เทนฮากอาจจะถูกลดเรื่องของบทบาทการซื้อนักเตะนะครับหลังจากนี้ก็คือในช่วงซัมเมอร์ที่ถึงนี้เป็นต้นไปนะครับคือถามว่าเทนฮากสามารถเลือกนักเตะได้ไหมเลือกได้นะครับแต่ว่าจะไม่ใช่สิทธิ์ขาดแล้วนะครับเมโทรบอกว่าเซอร์จิม แรตคลิฟก็จะมีทีมงานซึ่งทีมงานใหม่เนี่ยก็จะมีการเตรียมแต่งตั้งกันอยู่นะครับตอนนี้ก็มีเรื่องของคณะกรรมการเข้ามาแล้ว ซี อี โอ เข้ามาแล้วแล้วก็เตรียมที่จะมีการแต่งตั้งพวก director ต่างๆตามมานะครับทำให้ director เหล่านี้ในยุคของทางเซอร์จิมที่แมนยูเนี่ยจะมีบทบาทสำคัญในการคัดสรรบุคลากรเข้ามาด้วยไม่ว่าจะเป็นนักเตะหรือทีมงานต่างๆนะครับทำให้บทบาทการตัดสินใจขั้นเด็ดขาดของเทนฮากเนี่ยจะหายไปบางส่วนเมื่อเทียบกับช่วงก่อนหน้านั้นครับที่เทนฮากอยากได้ใครจิ้มได้เลยจัดการให้นะครับแล้วก็ที่ผ่านมาเนี่ยดีลส่วนใหญ่หรือบางส่วนเนี่ยก็เป็นดีลที่โดนวิจารณ์อย่างหนักพอสมควรนะครับแถมทั้งมีการทุ่มเม็ดเงินราคาสูงเช่นเดียวกันด้วยนะครับหลังจากนี้อาจจะมีการลดบทบาทลงนะครับเสนอได้แต่ได้ไม่ได้ไม่รู้คุณต้องมาพูดคุยกันแล้วก็มาถกกันก่อนก่อนที่จะมีการตัดสินใจขั้นตอนสุดท้ายอีกรอบหนึ่งนะครับผ่านหลายขั้นตอนพอสมควรหลังจากนี้นะฮะโอเคนี่คือข้อมูลที่น่าสนใจเรื่องแรกนะครับเป็นกระแสข่าว gossip ส่วนกระแสที่สองครับตามรายงานจาก The Athletic มีการระบุออกมาครับว่า Manchester United กำลังให้ความสนใจยอเรลฮาโต้นะครับแนวรับดาวรุ่งวัยสิบเจ็ดปีของอาแจ็กนะครับซึ่งเป็นอดีตทีมของทางเอริก เทนฮากครับในช่วงตลาดหลังจากจบซีซั่นนี้นะซึ่งแมนยูเนี่ยที่ผ่านมาเราก็มักจะมีข่าวเชื่อมโยงเกี่ยวกับกองหลังตัวกลางแนวรับอยู่บ่อยครั้งนะฮะโดยที่แนวรับของแมนยูมีทั้งอาการบาดเจ็บผลงานขึ้นลงๆต่างๆนะครับทำให้ก็มักจะมีกระแสข่าวว่าแมนยูเตรียมเปลี่ยนถ่ายกองหลังแนวรับใหม่ในช่วงหลังจากจบซีซั่นนะครับในรายของฮาโต้เนี่ยก็ถือว่าเป็นหนึ่งใน list เป้าหมายที่แมนยูสนใจแล้วกันแล้วก็เทนฮากเนี่ยก็มีการสนับสนุนแบบเต็มที่ให้ไปซื้อกันเข้ามานะครับแต่ฮาโต้ก็เป็นที่สนใจของอาร์เซนอลด้วยเหมือนกันนะครับอย่างเช่นในช่วงตลาดที่เพิ่งจบไปเนี่ยอาร์เซนอลก็มีข่าวกับทางฮาโต้อย่างหนักเหมือนกันนะครับก็เป็นกระแสข่าว gossip หรือเชื่อถือได้ ห้าสิบ ห้าสิบ แล้วกันนะครับถึงแม้ว่าจะเล่นกันออกมาจาก The Athletic ก็ตามนะครับส่วนข้อมูลเกี่ยวกับมาคาร์ฟอร์ดนะครับตามมุมมองของเบนเจคอบนะครับนักข่าวคนดังที่ออกมาคอมเมนต์เกี่ยวกับกระแสข่าวของเปเช มีข่าวเชื่อมโยงกับทางมาคาแรชฟอร์ดในช่วงตลาดหลังจากจบซีซั่นนี้นะครับเบนเจคอบเนี่ยมองว่ามาคาแรชฟอร์ดยังเป็นเป้าหมายของเปเชมาโดยตลอดนะครับพวกเขามีความต้องการที่จะเซ็นสัญญากับแรดฟอร์ดโดยก่อนหน้านั้นก่อนที่แรดฟอร์ดเนี่ยจะขยายสัญญาฉบับใหม่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต่อไปเสียอีกนะครับเท่ากับว่าให้ความสนใจมานานแล้วนะครับแต่หลังจากการประชุมที่เปเชเนี่ยรู้สึกว่าพวกเขาเนี่ยถูกใช้เป็นตัวแปรในเรื่องของการต่อสัญญาผู้เล่นมากกว่านะครับเหมือนกับทางฝั่งทีมของแรดฟอร์ดเนี่ยเอาชื่อเปเชเนี่ยไปกดดันใส่แมนยูเพื่อให้ได้เรื่องของเม็ดเงินค่าจ้างให้ได้เรื่องของสัญญาฉบับใหม่ตามที่ทีมงานของฝั่งแรดฟอร์ดต้องการหรือเอเย่นต้องการหรือนักเตะต้องการด้วยนะครับแรดฟอร์ดยังคงมีความมุ่งมั่นกับแมนยูต่อไปแต่ข้อเสนอจากเปเชในช่วงซัมเมอร์ไม่สามารถตัดออกไปได้ทั้งหมดนะครับอย่างไรก็ตามอันดับแรกแรดฟอร์ดจะต้องระบุว่าเขาได้เปลี่ยนจุดยืนในการออกจากทีมไปแล้วนะครับไม่อย่างนั้นเนี่ยเปเชจะไม่อยากเสียเวลาเจรจากับผู้เล่นที่ไม่มีความชัดเจนอย่างแน่นอนนะครับก็นี่คือสิ่งที่เบนเจคอบนักข่าวคนดังท่านนี้เขาวิเคราะห์กันออกมานะครับแรดฟอร์ดต้องชัดเจนแล้วแหละนะฮะว่าจะอยู่กับแมนยูต่อไปหรือจะย้ายนะครับแต่ดูจากสถานการณ์ณตอนนี้นักเตะยังไม่มีทีท่าว่าจะย้ายทีมนะเพราะฉะนั้นมีโอกาสอยู่มากกว่านะครับสุดท้ายเนี่ยมันก็ต้องไปรอดูกันอีกรอบหนึ่งกันแหละในช่วงซัมเมอร์บางทีมันอาจจะเปลี่ยนแปลงเรื่องของความคิดก็ได้เหมือนกันนะครับส่วนเรื่องของตำแหน่งศูนย์หน้ารายใหม่นะครับโดยที่เราทราบกันดีว่าแมนยูต้องการศูนย์หน้ารายใหม่เหมือนกันในช่วงตลาดรอบหน้านะครับหรือว่าตลาดซัมเมอร์นั่นเองอีวานโทนี่ก็มักจะมีข่าวเชื่อมโยงกับแมนยูเป็นประจำอยู่แล้วนะฮะในแต่ละวันในแต่ละสัปดาห์นะครับซึ่งตามรายงานจากบิลเลอร์มีการระบุว่าแมนยูเนี่ยไม่น่าจะเข้าร่วมวงสงครามหรือการแย่งชิงตัวอีวานโทนี่ในช่วงตลาดซัมเมอร์นะครับคือเอริกเทนฮากเนี่ยมองว่าอีวานโทนี่ถ้าดึงเข้ามาแล้วจะเป็นการแก้ปัญหาเรื่องของการจบสกอร์ที่ไม่ต่อเนื่องของแมนยูได้ในอนาคตนะครับแต่ทางฝั่งของคณะกรรมการของแมนยูเนี่ยนะฮะเชื่อกันได้ว่าน่าจะเป็นทีมชุดใหม่นั่นแหละนะครับคือทีมชุดใหม่ของแมนยูเนี่ยเขาไม่เต็มใจจ่ายเงินก้อนโตในการคว้าตัวอีวานโทนี่นั่นเองนะครับที่มีราคาระดับหนึ่งร้อยล้านปอนด์นะครับถามว่าเก่งไหมเก่งนะฮะแล้วก็มองได้ว่าน่าจะแก้ปัญหาให้กับศูนย์หน้าของแมนยูได้ไหมที่ขาดเรื่องของการจบสกอร์แบบต่อเนื่องแก้ได้นะครับมาร่วมเล่นกับฮอยรุนเรื่องนั้นก็น่าสนใจแต่ติดตรงที่ว่าค่าตัวมันสูงเกินไปที่ทีมงานชุดใหม่ของแมนยูเนี่ยคิดหนักนะครับส่วนศูนย์หน้าอีกหนึ่งรายครับก็คือโจนาธานเดวิดนะครับตามรายงานออกมาจาก อี เอส พี เอ็น เนี่ยก็เน้นย้ำนะว่า ศูนย์หน้ารายนี้อยู่ในลิสต์รายชื่อที่แมนยูสนใจอย่างหนักไปแล้วนะครับในช่วงตลาดหลังจากจบซีซั่นนะฮะหรือว่าในช่วงซัมเมอร์ที่ถึงนี้นั่นเองนะครับเดวิดเนี่ยก็อยู่กับลิวผลงานดีแบบต่อเนื่องนะในช่วงฤดูกาลนี้เจ้าตัวเนี่ยกดไป สิบสาม ประตู หก แอสซิสต์นะครับในทุกรายการนะฮะแล้วก็มันเป็นเครื่องพิสูจน์ว่านี่คือศูนย์หน้าที่มีสถิติที่ดีแล้วก็น่าสนใจเป็นอย่างยิ่งนะครับแต่สุดท้ายเนี่ยก็ต้องคิดหนักอยู่นะฮะเราได้เห็นดาวยิงจากลีกฝรั่งเศสมาอยู่ในลีกอังกฤษแล้วก็มีปังบ้างแล้วก็ไม่ปังบ้างซึ่งส่วนใหญ่เราอาจจะติดตาตรงที่ว่าไม่ค่อยปังสักเท่าไหร่นะครับฟอร์มหายเงียบไปก็มีให้เห็นเยอะพอสมควรนะครับแต่เชื่อได้ว่าแมนยูเนี่ยอาจจะมีการเล็งกันเอาไว้เรียบร้อยแล้วก็เรื่องของอายุอานามเนี่ยก็ยังไม่มากอีกด้วยนะครับผลงานฟอร์มในปัจจุบันก็ทำได้ดีกับต้นสังกัดนะครับโอเคนี่คือสองลิสต์รายชื่อที่ก็อาจจะเป็นเรื่องยากหน่อยแต่ต้องคิดหนักหน่อยในช่วงซัมเมอร์ครับทั้งโจนาธานเดวิดแล้วก็อีวานโทนี่ที่มีข่าวล่าสุดนี้นะฮะแล้วก็การเปลี่ยนแปลงเบื้องหลังนะครับล่าสุดมีการรายงานกันออกมานะครับว่าแมนยูมีการยืนยันว่าหัวหน้าฝ่ายกายภาพบำบัดแล้วก็ฟื้นฟูร่างกายของนักเตะเนี่ยอย่างโรเบนแซตเลอร์จะมีการออกจากสโมสรในช่วงสิ้นเดือนนี้นะครับก็เริ่มมีการเปลี่ยนแปลงหลายๆพื้นที่นะครับโดยเฉพาะในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงบทบาทคนทำหน้าที่เกี่ยวกับการดูแลร่างกายนักเตะทีมงานแพทย์อะไรต่างๆเนี่ยเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงขึ้นแบบเรื่อยๆนะครับแล้วก็ทีมงาน director ต่างๆก็จะมีการเปลี่ยนแปลงตำดับกันมาหลังจากนี้นะฮะรอติดตามกันน่าจะมีการยกขบวนเรื่องของการแยกทางกับทีมงานเนี่ยค่อนข้างเยอะซึ่งมันอยู่ในยุคเรื่องของการเปลี่ยนแปลงแล้วนะฮะในตอนนี้นะครับส่วนดาวรุ่งที่มีการโดนดันขึ้นมาร่วมซ้อมครับตอนนี้ก็ตามข้อมูลเนี่ยมีในรายของแฮร์รี่อาร์มาสนะครับที่มาร่วมซ้อมกับทีมชุดใหญ่คนที่อยู่ทางฝั่งซ้ายมือของคามาร่านี่แหละแล้วก็มีดาวรุ่งอย่างแซมเมอร์เทอร์นะครับรวมไปถึงโทบี้คอยเยอร์นะครับซึ่งในรายของทางแฮร์รี่อาร์มาสเนี่ยวัยเพียงแค่สิบหกปีเท่านั้นครับแต่ว่าผลงานดีในชุดเยาวชนนะฮะเป็นตัวเลือกในตำแหน่งแบ็กซ้ายนะครับที่โดนดันขึ้นมาเก็บประสบการณ์คือแมนยูเนี่ยเพิ่งไปดึงมาจากวัตฟอร์ดในช่วงปีที่ผ่านมานี่เองนะครับจากวัตฟอร์ดชุดเยาวชนนะส่วนในรายของแซมเมอร์เทอร์เนี่ยเป็นแนวรุกนะครับแนวรุกที่ผลงานโดดเด่นซึ่งผมได้มีการทำสกู๊ปเล็กๆน้อยๆไปแล้วในคลิปก่อนหน้านั้นก็ไปย้อนฟังกันได้เป็นหนึ่งดาวรุ่งแนวรุกที่น่าติดตามแล้วกันผลงานกำลังดีด้วยนะฮะในชุดเยาวชนนะครับส่วนในรายของโทบี้คอยเยอร์เนี่ยจะรับบทบาทเป็นแบบพวกมิดฟิลด์ตัวกลางมิดฟิลด์ตัวรับแล้วก็เป็นกองหลังตัวกลางได้ด้วยนะครับก็หลักๆสามคนนี้นะฮะที่ดันขึ้นมาล่าสุดนะครับแล้วก็สามคนเนี่ยเป็นคนที่ทำผลงานได้ดีกับชุดเยาวชนอีกด้วยนะครับช่วงนี้ก็จะมีพวกแบบดาวรุ่งหน้าใหม่ขึ้นมาหน่อยเพราะว่าดาวรุ่งชุดเดิมเนี่ยเราทราบดีว่าโดนปล่อยไปค่อนข้างเยอะแล้วนะครับพวกฟากุนโดนะฮะพวกแบบอาวาโรอย่างเงี้ยนะครับเมสบี้อย่างเงี้ยปล่อยกันไปค่อนข้างเยอะมากครับดันกอก็ไป คือบางคนก็ไปแบบยืมตัวบางคนก็มีโอกาสขายขาดอะไรประมาณนั้นครับเพราะฉะนั้นก็จะมีพวกสายเลือดใหม่ขึ้นมาทดแทนกันไปนะครับเรามาปิดท้ายกันครับเป็นข้อมูลจาก อี เอส พี เอ็น ครับเขาก็ได้มีการรวบรวมข้อมูลจากแบบทีมงานภายในสโมสรนะฮะซึ่งไม่ได้แบบมีการเปิดเผยรายชื่อหรอกแต่ว่าเขามีวงในแล้วกันแล้วก็เขาไปสืบทราบข้อมูลมาเกี่ยวกับการทำงานตลอดหลายปีของเกลเซอร์แล้วก็ในยุคของทางเอ็ด วูดเวิร์ดนั่นเองนะครับมันเลวร้ายขนาดไหนนะฮะเดี๋ยวเรามารับฟังกันมันก็เป็นบางส่วนเท่านั้นเบื้องลึกเบื้องหลังเนี่ยเราก็ยังไม่รู้หรอกว่ามันดีหรือว่ามันไม่ดีนะเอาเป็นว่าเวลามันมีกระแสแบบเนี้ยผมจะแนะนำอย่างเดียวครับก็คือฟังแล้วแล้วก็เอาไปคิดวิเคราะห์กันดูแล้วก็อย่าลืมว่าฟังหูไว้หูกันด้วยนะครับมันเป็นเรื่องของภายในซึ่งสื่อเนี่ยเขาก็อาจจะตีแผ่ความเป็นจริงก็ได้หรือไม่จริงก็ได้นะครับฟังแล้วก็วิเคราะห์คิดกันดูนะครับว่ามันเป็นจริงไหมซึ่งตามรายงานเนี่ยเขาบอกว่าเกลเซอร์นะครับแล้วก็เอ็ด วูดเวิร์ดเนี่ยมีการจัดการสถานการณ์ภายในทีมแล้วก็การควบคุมทรัพยากรภายในทีมเนี่ยไม่ถูกต้องนะครับทำให้ในช่วงหลายปีที่ผ่านมาตั้งแต่ป๋าวางมือเนี่ยแมนยูเนี่ยเหมือนกับก้าวถอยหลังลงไปแบบเรื่อยๆนะครับมีผลงานแล้วก็การบริหารที่ตกต่ำลงไปโดนทีมอื่นๆเนี่ยแซงหน้าไปนะครับนี่คือจุดแรกนะครับแถมทั้งมีการเปิดเผยออกมาอีกครับว่าเอ็ด วูดเวิร์ดเนี่ยมักจะโอ้อวดคุยโวนะครับว่าในสายเรื่องของธุรกิจเนี่ยเจ้าตัวเนี่ยเก่งกาจเป็นอย่างมากมักจะทำดีลสำคัญสำคัญนะครับคุมงานสำคัญสำคัญหรือมีเรื่องของบทบาทการทำธุรกิจประสบความสำเร็จมากมายนะครับแล้วก็คุยโม้ประมาณว่าการทำธุรกิจของเขาเนี่ยมันดูยิ่งใหญ่มากกว่าการทำเรื่องของทางด้านฟุตบอลเสียอีกนะครับเกิดข้อเปรียบเทียบนะฮะคือเอ็ดเนี่ยมองประมาณว่าธุรกิจที่เขาทำทางด้านการเงินเนี่ยมันดูยากกว่ามันดูยิ่งใหญ่กว่าการบริหารทางด้านฟุตบอลนะครับแล้วก็มองฟุตบอลว่ามันเป็นการบริหารที่ง่ายอ่ามีการเปรียบเทียบกันนะระหว่างกีฬากับเรื่องของธุรกิจนะครับนี่คือคำโวคำโอ้อวดของเอ็ดนะครับรวมไปถึงเอ็ดมักจะคุยโวว่าเขาเนี่ยสนิทสนมกับตระกูลเกลเซอร์คุยกับโจเอลเกลเซอร์บ่อยครั้งหกครั้งต่อวันอะไรประมาณนั้นนะครับบางคนก็คิดว่าเหมือนเอ็ดเนี่ยเป็นคนในครอบครัวของเกลเซอร์ไปเลยนะครับแต่ว่าสุดท้ายเป็นไงครับคำโวคำโอ้อวดเหล่านั้นเนี่ยมันก็เป็นเพียงแค่คำพูดนะครับเพราะว่าในช่วงหลายวันที่ผ่านมาหลายสัปดาห์ที่ผ่านมาในช่วงเวลานั้นนะที่เอ็ดแล้วก็เกลเซอร์เนี่ยทำงานควบคู่กันอยู่ในตอนนั้นเนี่ยนะฮะซึ่งปัญหาเนี่ยมันเยอะแยะเต็มไปหมดนะฮะแต่ไม่ได้รับการแก้ไขแล้วก็บางสิ่งบางอย่างทีมงานเสนออะไรไปก็ขาดการสื่อสารกันนะครับรวมไปถึงการแต่งตั้งเกี่ยวกับ Director of Football หรือผู้อำนวยการทางด้านกีฬาผู้อำนวยการทางด้านฟุตบอลนั่นแหละนะครับเข้าใจกันแบบง่ายๆตามนี้ซึ่งทีมอื่นเนี่ยเขามีตั้งนานแล้วแมนยูเนี่ยเพิ่งมามีการแต่งตั้งแถมทั้งมีการแต่งตั้งก็คือเอาใครก็ไม่รู้นะฮะที่แบบไม่ได้แบบเป็นโปรไฟล์ระดับท็อปเนี่ยเข้ามาทำงานนั่นก็คือจอห์นเมอร์เทอร์ที่เราได้รู้จักกันในณปัจจุบันนี้นะครับซึ่งมันมีข้อมูลไล่ยาวอีกครับเอ็ด วูดเวิร์ดเนี่ยได้มีการให้เบอร์โทรกับทีมงานทุกคนภายในสโมสรนะครับแล้วก็พยายาม บอกกับทีมงานทุกคนว่าคุณมีปัญหาอะไรคุณติดต่อโดยตรงหาผมได้เลยนะครับได้แบบทุกเมื่อแต่สุดท้ายครับพนักงานติดต่อไปเอ็ดวูดเวิร์ดเนี่ยก็ไม่ตอบกลับนะครับผ่านไปหลายวันหลายเดือนหลายปีจนทุกวันนี้นะครับยังไม่ได้รับคำตอบจากเอ็ดวูดเวิร์ดเลยกับสิ่งที่ทีมงานเนี่ยอย่างเช่นขอไปว่าสิ่งนั้นทำได้ไหมเอ็ดแม่งไม่ตอบกลับครับอาจจะอ่านหรือว่าไม่อ่านแต่ก็คือไม่ตอบกลับสักเรื่องเลยนะครับส่วนใหญ่ก็คือไม่ตอบกลับนั่นแหละพนักงานเนี่ยก็คิดว่าแล้วแม่งจะทิ้งเบอร์ไว้ทำไมให้ติดต่อทำไมนะครับเออนี่คืออีกจุดหนึ่งที่เป็นการทำงานที่แบบมันไม่ดีเอาเสียเลยนะครับการเข้าถึงของเอ็ดเวิร์ดเนี่ยถือได้ว่าเจอตัวเนี่ยค่อนข้างยากนะครับมีการเปรียบเทียบระหว่างเดวิดกิลตอนเป็น ซี อี โอ กับเอ็ดเป็น ซี อี โอ เนี่ยมีความแตกต่างกันเดวิดกิลเนี่ยจะรู้จักทุกคนในสโมสรเป็นอย่างดีนะครับพนักงานชั้นแบบบทบาทที่ด้านล่างสุดเลยจนอยู่ชั้นบนสุดเดวิดกิลจะเข้าถึงได้ทุกคนจะเข้าถึงเดวิดกิลได้เสมอนะครับซึ่งทางเดวิดกิลเนี่ยจะถูกพบเห็นที่โรงอาหารของทีมเนี่ยอยู่บ่อยครั้งนะครับแต่สำหรับเอ็ดเนี่ยไม่เคยได้เห็นเลยนะครับเห็นน้อยมากๆถึงแม้ว่าจะเห็นนะแต่ว่าเห็นน้อยมากๆนะฮะแล้วก็วูดเวิร์ดเนี่ยไม่ได้รู้จักคนภายในสโมสรทุกคนเมื่อเทียบกับเดวิดกิลนะฮะเดวิดกิลรู้จักทุกคนนะแต่ว่าเอ็ดเนี่ยเชื่อได้ว่ารู้จักน้อยนะครับบุคลากรภายในสโมสรเนี่ยทีมงานที่ทำงานร่วมกับคุณเนี่ยรู้จักน้อยมากๆนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยเอ็ดวูดเวิร์ดเนี่ยจะทำงานอยู่ที่สำนักงานในกรุงลอนดอนนั่นเองนะครับแต่ที่เมืองแมนเชสเตอร์เนี่ยจะไปไปมาๆนะครับไม่ได้แบบอยู่ประจำนะอ่านี่ก็คือการเข้าถึงระหว่างทีมงานกับเอ็ดวูดเวิร์ดเนี่ยมันมีความห่างกันทำให้การสื่อสารหรือการทำงานกันเนี่ยมันก็เหมือนกับสื่อสารค่อนข้างยากนะครับติดต่อค่อนข้างยากแล้วก็เรื่องของการเข้าถึงเนี่ยมันก็ขาดเรื่องของความสนิทสนมกันอะไรประมาณนั้นนะครับ อี เอส พี เอ็น กล่าวต่อไปอีกนะครับเล่าไปถึงในยุคของโอเลกุนาโซชาแล้วก็ยุคของทางโชเซ่เมนโยด้วยนะครับซึ่งในช่วงของมูรินโญ่แล้วก็โอเลกุนาโซชาเนี่ยจะเป็นในเรื่องของช่วงที่เอ็ดเวิร์ดเนี่ยจะทำการซื้อตัวแล้วก็เกรลเซอร์นะมีการอนุมัติเรื่องของการซื้อตัวต่างๆนะครับในยุคของมูรินโญ่เนี่ยนะครับคือมูรินโญ่เนี่ยในตอนนั้นเนี่ยถ้าเกิดจำได้ดีมูรินโญ่ต้องการอีวานเปเรซิชนะครับแล้วก็มูรินโญ่ได้แจ้งไปแล้วว่านักเตะรายนี้คือคนที่เขาต้องการดึงตัวมาเสริมทัพมันสามารถยกระดับทีมได้นะครับแล้วก็ในตอนนั้นเนี่ยอีวานเปเรซิชเนี่ยก็อยู่ในช่วงฟอร์มที่ดูดีเป็นอย่างมากด้วยนะครับแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยคำตอบที่ได้มาก็คือทางเอ็ดเวิร์ดแล้วก็เกรลเซอร์มองว่าอีวานเปเรซิชเนี่ยไม่สามารถทำการตลาดหรือเรื่องของภาพลักษณ์เนี่ยทำกำไรให้กับทางสโมสรได้มากพอแล้วกันเข้าใจอย่างนี้ครับอย่างเช่นการขายเสื้อนะครับอะไรที่เกี่ยวกับภาพลักษณ์อ่ะมันทำกำไรได้ค่อนข้างน้อยทำให้เอ็ดแล้วก็เกรลเซอร์ไม่เห็นด้วยในการซื้ออีวานเปเรซิชนะครับแต่มูรินโญ่เขามองแค่ว่านักเตะคนนี้มีคุณภาพเท่านั้นเองนะครับเรื่องของภาพลักษณ์เนี่ยโอเคอาจจะจำเป็นก็ได้ในฟุตบอลสมัยใหม่แต่ทีมเนี่ยมันก็ต้องมีส่วนสำคัญเหมือนกันทีมมันก็ต้องเสริมทัพในตำแหน่งนี้เหมือนกันแต่ ทางบอร์ดระดับสูงไม่เห็นด้วยนะครับในตอนนั้นเพราะว่าทำการตลาดได้น้อยแล้วกันนะฮะอีกหนึ่งรายครับที่มูรินโญ่ชี้แจงไปก็คืออองโตนี่มาร์ซิยาลนะครับคือมูรินโญ่มองว่าอองโตนี่มาร์ซิยาลเนี่ยไม่ไหวไม่ work นะครับแล้วก็มีการแนะนำว่าให้ขายออกจากทีมแต่คนที่มาขัดขวางเนี่ยก็คือโจเอลเกลเซอร์นะครับซึ่งโจเอลเกลเซอร์เนี่ยเป็นแฟนตัวยงของอองโตนี่มาร์ซิยาลนั่นเองนะครับแล้วก็เข้าสู่ในตอนที่โอเล่กุนนาร์โซชามาทำงานนะครับโอเล่เนี่ยต้องการให้ทีมเนี่ยมีการลดเรื่องของนักเตะที่มีอายุมากแล้วกันต้องการหานักเตะพลังหนุ่มเข้ามานะครับแล้วก็มีการแนะนำว่านักเตะสามดาวรุ่งที่ผลงานดีอายุน้อยแล้วกันแล้วก็ควรดึงเข้ามาสู่ทีมในตอนนั้นเนี่ยมีฮาแลนด์มีจูดเบลลิงแฮมมีดิแคนไบรท์นะครับสุดท้ายเนี่ยไม่ได้ทั้งสามดิวนะฮะพอไม่ได้ทั้งสามรายเนี่ยนะครับทางสโมสรก็ไปเซ็นสัญญากับดอนนี่ฟาเดเบกเข้ามาทั้งทั้งที่โอเลกุนาโซชาเนี่ยก็ไม่ได้มีการระบุว่านักเตะรายเนี่ยคือนักเตะที่เขาต้องการก็คือดอนนี่โอเล่ไม่ได้ต้องการเลยแต่ทีมเนี่ยไปจัดการคว้ามาให้นั่นเองนะครับทำเอาโอเล่เนี่ยก็งงไปตามๆกันนะครับรวมไปถึงเรื่องนี้ครับเป็นเรื่องที่น่าสนใจเหมือนกันก็คือโอเล่กุนนาโซชาเนี่ยได้มีการชี้แจงไปว่าซัมเมอร์แรกของเขาเนี่ยเขาอยากให้ทีมเนี่ยจัดการหรือปล่อยป็อกบาออกจากทีมนะครับซึ่งสุดท้ายทางเกลเซอร์แล้วก็เอ็ดเวิร์ดเนี่ยต้องการให้ป็อกบาอยู่กับทีมต่อไปมากกว่าโอเล่ผู้จัดการทีมไม่ต้องการแต่เจ้าของทีมกับ ซี อี โอ เนี่ยบอกว่าเก็บเอาไว้ต้องการให้อยู่กับทีมต่อไปนะครับและอีกจุดหนึ่งที่โอเล่สงสัยก็คือถ้าเกิดขายป็อกบาได้จริงๆเนี่ยทางเอ็ดเวิร์ดแล้วก็เกลเซอร์เนี่ยจะเอาเงินจากการขายป็อกบาเนี่ยไปซื้อนักเตะทุ่มทุนมหาศาลในการซื้อนักเตะให้กับโอเล่จริงๆหรือเปล่านะครับมันเกิดข้อสงสัยไม่ใช่ว่าขายไปแล้วแล้วก็ไม่เสริมให้หรือเสริมแต่ตัวแบบว่าไม่โอเคมาให้กับโอเล่นั่นเองนะครับมันก็เป็นข้อสงสัยกันในตอนนั้นนะและนี่ก็คือเรื่องราวบางส่วนในยุคของทางโอเล่กุนนาโซชานะครับที่เขาหยิบยกประเด็นกันขึ้นมามันมีอีกหนึ่งดีลนะครับที่แมนยูเนี่ยเคยบอกปัดการซื้อตัวครับก็คือคีแรนทิปเปียซึ่งคีแรนทิปเปียเนี่ยทางแมนยูเนี่ยก็มองว่าทิปเปียเนี่ยอายุเยอะแล้วนะครับเข้าวัยสามสิบเอ็ดปีละนะฮะแล้วก็มองว่าศักยภาพเนี่ยก็คงใช้ได้อีกไม่นานอะไรประมาณนั้นครับสุดท้ายทิปเปียเนี่ยก็มาลงเอยที่นิวคาสเซิลในราคาประมาณสิบสองล้านปอนด์แล้วก็เราได้เห็นสิ่งที่ทิปเปียเนี่ยช่วยนิวคาสเซิลทำได้ดีเป็นอย่างมากนะครับก็เป็นอีกหนึ่งดีลที่แมนยูมองข้ามเหมือนกันในตอนนั้นนะฮะเนื่องจากบอร์ดระดับสูงเขามีวิสัยทัศน์ที่ไม่โอเคนั่นเองนะครับหลังจากนี้ครับแน่นอนแฟนบอลเนี่ยก็กำลังมองแหละว่าสิ่งที่เซอร์จิมแรดคลิฟจะต้องเจอเนี่ยซึ่งเซอร์จิมเนี่ยต้องมาเจอกับทีมของเกลเซอร์นะครับผู้ที่ถือหุ้นส่วนใหญ่ของทางสโมสรเนี่ยเชื่อได้ว่ายังมีทีมของเกลเซอร์บางส่วนเนี่ยหลงเหลืออยู่ในการทำงานให้กับทางสโมสรที่ทำหน้าที่เป็นแบบบทบาททางด้านฟุตบอลนะทำให้การทำงานเนี่ยอาจจะยุ่งยากแล้วก็ยุ่งเหยิงเป็นอย่างมากนะครับแถมทั้งเชื่อกันว่ายังมีข้อสงสัยนะครับว่า เราอาจจะเข้าใจกันได้ว่าเซอร์จิมเข้ามาแล้วเนี่ยจะมีบทบาทเบ็ดเสร็จในเรื่องของการควบคุมทางด้านฟุตบอลของทางสโมสรก็จริง แต่มันยังมีข้อสงสัยจุดนี้ครับว่าเกลเซอร์จะยอมนั่งเฉยๆให้เซอร์จิมเนี่ยบริหารแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยทางด้านฟุตบอลแบบนั้นเหรอนะครับเนี่ยตอนนี้เซอร์จิมเข้ามาแล้วเกลเซอร์เขาจะอ่อนข้อแบบนั้นจริงๆไหมหรือแค่แบบโฆษณาเฉยๆนะครับว่าไม่ขอยุ่งเกี่ยวแล้วต่างๆนานานะฮะโอเคก็ประมาณนี้นะครับนี่คือเรื่องราวประเด็นของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่น่าสนใจครับหยิบยกมาสรุปให้รับฟังกันนะครับสำหรับแฟนผีคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ